ดูหนังค่ะ แล้วก็กลับมา
อ๋อไปงานกันในนี้นะบุ๋มกับอาพีทไปงาน พี่ทักทายประชาชนหน่อยมีคนดูไลฟ์อยู่พันหกนะ <laughs> สามี สามีงงเลย เห็นไหมเห็นนะบุ๋มกับ เห็นไหมนะบุ๋มกับอาเสือแต่งหน้าไหม นะบุ๋มกับอาเสือแต่งหน้าเนี่ยเห็นไหม
ดูตัวอะไรดี
อุ้ย นี่บ้านอาพีทเห็นไหมวันหลังไปเที่ยวไหมนี่ไอรอนแมนเห็นไหม
รู้ไหม
นี่ นี่ นี่ตัวอะไรไอรอนแมนนะเห็นไหม
เอ๊ะ
อุ้ย
นี่หุ่นยนต์
อาพีทสะสมโมเดลเห็นไหมหุ่นยนต์น่ะ บัมเบอร์บีอะเปล่าใช่ไหม รู้จักก็ยังรู้จักแต่ไดโนเสาร์ว่ะมีไดโนเสาร์ไหมครับ
บี
อ๋อวินเซนต์ก็มีก็เลยโชว์ด้วยโชว์ไดโนเสาร์ ดูดูบัมเบอร์บีดูบัมเบอร์บี ดูบัมเบอร์บี
ลุงพีไม่มี
อ่า
ไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์ไหมมีไดโนเสาร์ไหม นี่ไงอ๋อวินเซนต์มีวินเซนต์มีไดโนเสาร์ครับ วินเซนต์มีไดโนเสาร์ก็โชว์ไดโนเสาร์ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
รถ
รถเยอะไหมครับ รถเยอะไหมครับดูสิครับรถเยอะไหม
ลุงพีไม่มีไดโนเสาร์ลุงพีไม่สิงโต
บ้านพีทบันไดเยอะจริงๆด้วย
มีไดโนเสาร์นะ
อุ้ย สิงโต เห็นไหม เห็นไดโนเสาร์กับสิงโตไหมครับ
เอเลี่ยน
มีแต่เอเลี่ยนอ่ะอาพีทอาพีทมีแต่เอเลี่ยนอ่ะ รู้จักเอเลี่ยนไหมอ่ะ
มีแต่ไดโนเสาร์นะ
อ๋อวินเซนต์มีแต่ไดโนเสาร์นะ <laughs> บ้านวินเซนต์มีแต่ไดโนเสาร์วินเซนต์ชอบไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ วินเซนต์ชอบไดโนเสาร์ไหมครับ
ชอบแบบบูไหม
เฮ้ยลาบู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 
มันมีแต่ไดโนเสาร์
วินเซนต์มีแต่ไดโนเสาร์นะบูมวินเซนต์มีแต่ไดโนเสาร์
ไม่ได้ทำอะไร มานี่เร็ว มานี่ก่อน
ทำไมขยับได้แล้วอ่ะ
มีคนบอกว่า
จังเลย
คุณบีกับสามีหน้าเหมือนกันเลยเหรอคะเหมือนไหมคะ น้องวินเซนต์หน้าเหมือนใครคะ
ดูยี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
วินเซนต์
วินเซนต์อาพีทอ่ะ เอาอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์ครับอาพีทครับ ผมชอบแต่ไดโนเสาร์ครับอาพีทครับ
หน้า
เนี่ย
เพิ่งตื่นเหรอครับอาพีทครับ
ไดโนเสาร์
โอ้ ตัวอะไรอะวินเซนต์ ตัวอะไรอะ
ตัวอะไร
ครับ ไทเทราทอปเหรอ ไทเทราทอปคือเป็นที่ไหนอะลูก อ๋อ นี่ตัวอันนี้ตัวนี้คือไทเทราทอปอาพีท
ไอเซ
ไทเทราทอป ตัวอะไรอะเธอเอเลี่ยนเหรอ เธอสะสมเอเลี่ยนด้วยเหรอ
เป็นเอเลี่ยน ประมาณ
วันนี้ไปงานที่ไหนจ๊ะ
เอ็มบาซี
เออ เนี่ย ตอนแรกจะไปกินข้าวเอมบ s ซีเหมือนกัน
ไปไหมไปเจอกัน
เธอไปกี่โมงอะจ๊ะ
เออไป
กี่โมงนะ
อยากไปดูหนัง
เออตอนแรกฉันก็จะไปแต่ว่า มีกินข้าวแถวบ้านแทน น้องตะลึงเลย น้องตะลึงเลย
แบทแมน
อุ้ยแบทแมนวินเซนต์แบทแมน แบทแมนตัวจริง ๆ เลย ตัวตัวโมเดลเลยแบทแมนอ่ะ
มากมาก
ตัวนี้ตัวอะไรนะโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์แบทแมนวินเซนต์เห็นแบทแมนไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
โอเค ให้อาบุ๋มกับอาพีทไปแต่งหน้าไป bye bye ก่อน วินเซนต์สวัสดีครับด้วยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
อุ้ย เอาสีอะไร
ส่งไป
เอาสีแดงเหมือนไดโนเสาร์
สีแดงไม่มีลูก ไม่มีลูก
สีแดงเหมือนไดโนเสาร์
โอเค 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 สีแดง เสือคิดถึงจังเลยวันหลังมาแต่งหน้าเล่นๆไหมอยู่บ้าน มาแต่งหน้าเล่นๆไหมอยู่บ้าน
ได้ค่ะแม่
<laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ครับ